คาบที่แล้วที่ปรับกันไปของออสการ์นะครับ คือลักษณะของการทำมือซ้ายยาวมือขวาสั้นให้สำเร็จนะครับ ก็คือ ตรงบรรทัดที่2นะ มันจะเป็นแบบ โน้ตมือขวาจะต้องสั้นตลอดเลยนะครับ แต่มือซ้ายเนี่ยมันจะมีทั้งสั้นทั้งยาวผสมกัน อย่างเช่นห้องที่1นะครับ นี่คือห้องที่1นะ มันจะมีโน้ตสั้นอยู่ที่ตัวแรกแล้วก็ ตัวสุดท้ายของมือซ้ายนะครับ สั้นนะครับ ส่วนมือขวา สั้นเสมอเลยครับ สั้น ห้องที่2นะครับ มือซ้ายก็มีสั้นที่ตัวแรกกับตัวสุดท้ายเหมือนเดิม ส่วนมือขวาก็สั้นเสมอครับ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้องที่2ห้องที่3มือขวาสั้นเหมือนเดิม แต่มือซ้ายก็เหมือนเดิมครับ สั้นตัวแรกกับตัวสุดท้าย นะครับ รวมกันเป็น